สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการเชียงรายยูไนเต็ด TV ปี
ปี 2นะฮะกับกาโน่ครับ
2 ยิ่งหลายเทปเนี่ยมันก็ต้องมียิ่งแบบเพิ่มท่าเข้ามาเยอะๆ
จริงเหรอพี่ผมน้อยเลยเหรอ
ถูกต้องเชียงรายยูไนเต็ด TV ปี 2นี่แขนหนวดปลาหมึกวะเนี่ยเฮ้ย
ครับดูแล้วฟิตๆนะพี่นะ
ถูกต้องนะครับผ่านไปไม่รู้ต่อกี่เทปต่อกี่เทปแล้วนะครับ
กับช่วงกว่าโกออนนะฮะแล้วก็หลากหลายช่วงมากมายนะครับที่หลากหลายคนก็คอมเมนต์มาบ้างชมมาบ้างนะครับขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ
ถูกต้อง ครับผม ติมาก็เยอะนะครับก็ดีครับเราจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันต่อไปนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับภารกิจงะ
ครับ ครับผม ภารกิจนะฮะก็อย่างที่เราพบปะไปก็มีพี่สวัสดิ์สิงห์ทอง
ครับผม ถูกต้อง
ไปแว้นมอไซค์เป็นโจมอไซค์ไป
พี่บอยวสันต์นสันก็ไปเรียบร้อยแล้ว
ต่อยมวย
ถูกต้องนะครับวันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านเหลือเกินนะครับว่าแขกรับเชิญในช่วงของกว่างโกออนเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ผู้ชาย
ครับ อ้าวพี่เอาแต๋วไหนมา
เสียงที่เปลี่ยนมาเสียงตรงแบบฉัน
อันนี้ไม่ใช่เบลนะพี่
ไม่ค่อยสบาย
เหรอ
ช่วงนี้หมอกควันมันเยอะเป็นผู้หญิงครับวันนี้
เป็นผู้หญิง
ถูกต้อง
เกี่ยวข้องกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดยังไงฮะ
อ่ะอันนี้ต้องอุบไว้นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามในช่วงของกว่างโกออนนะครับ
ครับผม
และวันนี้ใครที่ติดตามนะครับข่าวสารแวดวงการเกี่ยวกับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
พลาดไม่ได้กับช่วง
เจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ก็มีท่านะครับรายการเรานี้ชอบจริงๆเลยท่าทางเนี่ย
ครับ
นะฮะ
ภาษาด้านล่างไอตัวใบ้อะตัวใบ้อะ
ชอบมีหลายคนคอมเมนต์มานะครับติดตามได้ในช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊นะครับส่วน
ครับ ครับ
Zexy Trick ชิคดิกชิคชิคจุกจุกจุกก่อน
ในการเล่น เทคนิคชิคๆในการเล่นฟุตบอลพี่โอ้ย
จะเป็นอย่างไรนะครับทั้งหมดนี้คุณจะได้เจอกับรายการเชียงรายยูไนเต็ด TV ปี 2
ปี 2
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ะผมบิ๊กแจ๊ะสาธุวีกุลตรงนี้แจ๊ะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหววงการฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเหมือนเช่นเคยครับมาดูกันที่ข่าวแรกครับขอแสดงความยินดีกับสโมสรชลบุรี FC ที่ได้คว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานกสมัยที่ 4 โดยชลบุรียิงจุดโทษชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 6-5 ในวันที่ 11 มีนาที่ผ่านมาเป็นการเริ่มต้นไทยลีกก่อนเปิดฤดูกาล 2012 โดยมีการแข่งขันนัดแรกเปิดสนามในวันที่ 17 มีนาคม ซึ่งทีมเชียงรายยูไนเต็ดจะต้องออกบ้านไปเยือนทีมแชมป์ไทยลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ข่าวที่ 2 ครับ เมื่อในวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาทางสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดได้จัดงานระดมทุนสู้ศึกไทยลีก 2012 ณ ห้องจำปาลาว โรงแรมโพวดลรีสอร์ทโดยมีท่านยงยุทธ ติยะไพรัชเป็นประธานในพิธี รวมไปถึงผู้บริหารและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ต่างๆของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด นอกจากนี้ยังมีแฟนบอลมาร่วมการแสดงวิสัยทัศน์ ซึ่งในงานนี้ก็ได้รับการตอบรับจากแขกผู้มีเกียรติ รวมถึงสื่อมวลชน และเหล่าบรรดาแฟนคลับจำนวนมาก ข่าวท้ายสุดหรือข่าวสุดท้าย ทีมชาติไทยอายุ 16 ปีจะเดินทางไปทำการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ 15 ถึงวันที่ 22 มีนาคมนี้ ซึ่งทางทีมชาติไทยชุด 16 ปี อยู่สายเดียวกับทีมชาติญี่ปุ่น และสโมสรอินเตอร์มิลาน รวมไปถึงโรงเรียนเกาหลี ก่อนจากกันในวันนี้แจ๊มีข่าวดีมาฝากสำหรับแฟนๆของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในวันที่ 30 มิถุนายนนี้กวางโซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดจะใช้สนามยูไนเต็ดสเตเดียมซึ่งเป็นสนามใหม่เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดเป็นครั้งแรก การใช้สนามใหม่ของเราก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆพลพรรคกวางโซ้งนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาของแจ้แล้ว สัปดาห์หน้ามาพบกับความเคลื่อนไหวแวดวงการฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเหมือนเช่นเคยกับช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ะหมดเวลาแล้วแจ๊ะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ร้องไห้หากพ่อ ถึงเธอจะเคยบ้านนอก
แน่นอนครับช่วงนี้อยู่กับภารกิจกว่างโกออนนะครับ
กวางโกออนภารกิจซ่าท้าใจกว่างและวันนี้เรามาอยู่กันที่ช็อปเด่น5นะฮะของจังหวัดเชียงราย
แน่นอนนะครับวันนี้ผู้ที่จะมาร่วมภารกิจของเราเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
เป็นผู้หญิง
นักบอลเหรอ
เอ้านักฟุตบอลยังไงจะเป็นผู้หญิง อยากจะรู้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยรออยู่ในช็อปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาลุยกันในช็อปเลยฮะ นี่แหละครับ วันนี้เรามาเจอแขกรับเชิญของเรานะครับ เราบุกตะลุยมาถึงในช็อปเด่น5ครับอ่ะแขกรับเชิญของเราอยู่ด้านหลังแล้วครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาบุกให้รู้ตัวกันทีเดียวเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่รู้จักกับเธอคนนี้ดีพอนะครับ เดี๋ยวให้ช่วยแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
โอเคสวัสดีค่ะปีรัตยาพรัตน์ค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของทางสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ
วันนี้ครับนี่คือแขกรับเชิญนะครับในช่วงของกว่างโกออน
ภารกิจซ่าท้าใจกว่างของเรานะครับซึ่งหลากหลายเทปที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลเป็นผู้ชายเทปนี้เป็นผู้หญิง
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ถูกต้อง
สวย น่ารัก
น่ารักนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ เคยเห็นคุณโฮมหรือขออนุญาตเรียกว่าน้องโฮมก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในสนามนะครับบ่อยมากๆ
อืม
หลายคนอยากรู้ครับว่าไปทำอะไรอะในสนาม
ครับ
หน้าที่ในสนามเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่จะดูแลเรื่องร้านค้า
ครับ
การขายตั๋ว
ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องว่าสปอนเซอร์จะอยู่ตรงไหนในสนามมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับผม
คนเดียวทำหลายหน้าที่ขนาดนี้
จ้ะ ก็ ใช่
ไหวเลยครับ
ก็สู้ตายสู้ตาย
สู้ตายนะฮะนี่คือผู้หญิงเก่งนะครับ
ครับ ครับ
งั้นแสดงว่าก็ต้องมีเขาเรียกว่าบทบาท แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
ค่ะ
ทำหลายอย่างขนาดนี้นะฮะเวลาที่แฟนๆพลพรรคกวางซงเนี่ยไปเจอจะได้รู้ว่าคุณโฮมเขาทำหน้าที่อะไรในเชียงรายยูไนเต็ดอย่างนี้
ครับ
ก็หน้าที่ถ้าเอาเป็นจริงๆเลยก็คือจะเป็นรองประธานสโมสร
จ้ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องร้านค้าก็คือจะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดด้วยร้านค้าด้วยแล้วก็ดีไซน์
อืม
ครับผม
กับพวกaccessory ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยนะฮะใครที่แบบว่ามาเที่ยวที่ช็อปเด่น5มาช้อปปิ้งนะครับมาซื้อ
ครับ
wristband มาซื้อป้ายซื้อธงซื้อ flag อะไรแบบนี้
ค่ะ
มานั่งเล่นนั่ง
ฝีมือของเขานะครับ
ครับ
อ๋อ
ไม่ธรรมดาผม
ต้องพูดถึงที่ไปที่มาก่อนดีกว่าหลายคนไม่รู้ว่าคุณโฮมเนี่ยก่อนจะมาทำงานฟุตบอลเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยคุณโฮมไปทำอะไรมาที่ไหนยังไง
อ๋อ ก็คือหลังจากที่เรียนจบจากเกษตรศาสตร์เนาะก็คือไปเรียนต่อด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ประเทศอังกฤษที่วอริกค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ใช่แล้วก็กลับมาถึงพี่ชายใช้เลย
อืม
ทำงานเลยลง
ครับ
field เลยทีเดียวอะไรอย่างนี้ลุยลุยเลย
ลุยเลย นะครับเราถามหน่อยครับว่าเราไปเรียนมาเนี่ยนะครับมันได้ใช้ความรู้ทักษะอะไรที่มันมาช่วยกับงานตรงนี้บ้างไหมฮะ
นั่นสิ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับฟุตบอล
ครับ
ครับ
อาจจะโอเคเราไปอังกฤษเราไปได้มีโอกาสไปดูฟุตบอลกับพี่ชายโอเค
ครับ
ครับ
เราก็ได้ไอเดียอะไรกลับมาแล้วก็มาช่วยกันคิด
ครับ
แล้วก็ปรับปรุงกวางโซของเราให้มันเจริญยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้
ครับผมนี่ก็ถือได้ว่าที่ไปเรียนมานะครับได้เอาความรู้มาปรับใช้กับการทำงานด้วยคุยกันก่อนว่าทั้งหมดของครอบครัวมีพี่น้องกันกี่คนครับ
ครับ
มี3คนค่ะจะมีพี่ชายก็คือประธาน
ครับผม
ปิติค่ะแล้วก็จะเป็นโฮมแล้วก็จะเป็นน้องสาวคนเล็กซึ่งตอนนี้เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์ค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นลูกคนกลาง
ใช่
นะฮะ เป็นไงครับลูกคนกลางเขาบอกว่าลูกคนกลางเนี่ยนะฮะเหมือนกับบอกว่าน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ค่อยมีใครสนใจ
ประมาณนี้
ผมก็เป็นเหมือนกัน
คุณพ่อคุณแม่ก็รักเท่ากันนะ
ครับผม
ครับ
เขาก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าเฮ้ยอันนี้คนโตผู้ชายคนนี้น้องเล็กผู้หญิงเพียงแต่ว่าคือส่วนตัวเนี่ยลูก
อืม อืม
ครับ
คนกลางเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งถูกต้องไหม
อ่
ครับ
ดูแลตัวเอง
า
มากมาก
ได้ไม่ต้องมาดูแลเรา
ครับ
ไปดูพี่คนโตดูน้องคนเล็กเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เรา ใช่ พวกนั้นอ่อนแออะไรอย่างนี
ประมา
้
อืม
ณนั้นนะครับ
เราแข็งสุดละนะ
ครับ
นะแล้วนิสัยครับพูดถึงเด็กหญิงโฮมตอนเด็กๆเลย
โอ้
นิสัยใจคอเป็นยังไงซนไหมดื้อเปล่าเลี้ยงยากไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่าบอกว่าซนเลย
ทำไมครับ
สุดๆอ่ะ
สุดสุด
ไม่ได้ซนธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับสู้
ใช่ <laughs> กับประธานเนี่ยเราจะห่างกันแค่ปีเดียว
อ่ะ
เวลามีอะไรคือเล่นอย่างแรกคือชกมวย
ชกมวย
ต่อยกันเลย
กับประธานของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ ต่อยกันเลย
แล้วตัวเองเป็นผู้หญิง
ก็ไม่เป็นไรก็ สนุกสนุกอะไรอย่าง
นะครับ
แล้วใคร
แอบ
งี้
ชนะครับส่วนมาก
ผมก็เลยสงสัยเลยแอบเมาส์นิดนึง
ก็ต้องพี่อะค่ะ
นี่แหละฮะ
ต้องพี่ถ้าเราชนะพี่นี่ไม่ได้เลยนะ
รัดคอเลยทีเดียว
มีบางช็อตมีบางครั้งไหมครับที่ประธานแพ้
ไม่มีเลยค่ะประธานชนะตลอด
ไม่มีเลย
พี่ชนะตลอด
เรียกว่าเป็นความน่ารักนะครับในครอบครัวนั่นเองนะครับพูดถึงประธานมาก็เยอะแล้วนะครับในฐานะที่เราเป็นน้องสาวครับพี่ชายคนนี้ของเราแอบเมาส์เล็กๆเป็นยังไงบ้างในสายตาของเราครับ
ครับ
เขาจะเป็นคนที่ คือจริงจังทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่เรียนเก่งเราก็ต้องคือเรามองพี่ชายเป็น
ครับ
role model อยู่แล้วว่าคือเขาเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำแบบสุดตัวจริงๆ
ครับ อืม
เขาชอบอะไรคือเขาก็จะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เราก็แบบเฮ้ยพี่เราเขามี
ครับผม
passion ก็คือฟุตบอล
ครับ
ครับ
เราก็เห็นว่าเฮ้ยจะทำได้เหรอตอนแรกเราก็ทำได้เหรอว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กๆคนหนึ่งแบบเพิ่ง
ครับ
อายุยังน้อยอยู่เลย
จบใช่
อืมถูก
เพิ่งจบมาแล้วเฮ้ยฟุตบอลยูจะทำได้เหรอ
อ่าฮะ
อ่า
คือเรามองมันในภาพรวมเนาะฟุตบอลส่วนมากเนี่ยประธานสโมสรจะมีอายุ
อ่าฮะ อ่าถูก
อ่าอ่า
ใช่ไหมเขาจะมีเหมือนประสบการณ์มีนู่นมีนี่แต่พี่ชายเรา25
ครับ
อืม
คือตามภาษาทั่วไปก็ 25เนี่ยทั่วไปก็จะไปเที่ยว
เขาจะทำได้ไหมอ่ะ ใช
อ่
ทำอย่าง
่
า
อื่น
อาจจะเป็นพนักงาน
ทำงาน
ธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนั้นแต่นี่คือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ออฟฟิศ อะไรประมาณนี้ แต่พอใช่ ใช่
อ่าฮะ
ทีนี้พอเขาเข้ามาทำตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยฮั่น ไหวเปล่า
อืม
ไหวไหมเขาบอกเฮ้ยสู้
อืม อืม
ยังไงก็สู้ แล้วทีเนี้ยพอเขาทำได้ขนาดนี้เรารู้สึกเฮ้ยภูมิใจอ่ะพี่ชายเราทำได้ขนาด เนี้ย
My Hero ของฉัน
ใช่ เขาคือเราชื่นชมเขาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนเรียนเก่ง
ครับ
ครับผม
ทำอะไรก็สุดๆจริงๆเขาจะเป็นโฮมกับประธานเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ต้องพูดกัน
อืม
มองกันก็ทำแบบนั้นอะ
อืมมองตาก็เข้าใจ
อย่างเงี้ยมองตารู้ใจใช่ก็คือเราจะแมนๆเหมือนกันไงแล้วแบบ
อืม ฮะ
ห่างกันนิดเดียวแล้วคือการเรียนรู้มาก็จะพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาแค่แบบโฮมอย่างนั้นอะ
ครับ อืม
โอเคฮั่นเดี๋ยวผมทำให้ค่ะ
ถ้าตอนนี้พี่ชายนะครับหรือว่าท่านประธานของเราเนี่ยฟังอยู่ดูอยู่
ค่ะ
อยากบอกอะไรเขาคนนั้นครับ
ก็ฝากบอกว่าอย่าทำงานเลยหนักละกันคือช่วงนี้เขาทำงานหนักมากจริงๆทั้ง
ครับ
ทีมเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็U16 ก็อยากให้เขาแบบรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่านอนดึก แล้วก็อย่าโหมทำอะไรมากมาย
ครับ
หลายครั้งนะครับที่เราได้พูดถึงท่านประธานไปนะครับก็ทำให้เราได้รู้จักกับท่านประธานมิติของเราอีกแง่มุมจากปากน้องสาวกันเลยนะครับ
ครับ
ยังมีฮีโร่ในดวงใจอีกคนหนึ่งเป็นคนในครอบครัวด้วยอยากทราบมากคือใครครับ
ตั้งแต่ เราเติบโตขึ้นมาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเป็น
ครับ
role model อยู่แล้วคุณพ่อเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ฮะ อืม
เนาะใครๆก็รู้จักอะไรเงี้ยแล้วอีกคนนึงเนี่ยที่แบบเราชื่นชมมากเลยคือคุณแม่
ครับ แน่นอนท่านเก่งมากๆครับ
เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเลยคือเขาจะเป็นคนที่รับส่งตลอด
ฮะ อืม
บ้านเราเนี่ยอยู่ไกลตัวเมืองมากเลยนะคุณแม่ก็ต้องตื่นเช้าทำกับข้าว
ครับ
อืม
ขับรถมาส่งรอรับกลับเพราะว่าเราเรียนพิเศษก็เลิก 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะรับกลับตลอดตรงนี้แบบ คุณแม่ก็จะเป็น role model อีกคนหนึ่งในดวงใจเลยทีเดียว
อืม ครับผม
ค่ะ
ท่านได้มีเขาเรียกว่าคำสอนอะไรที่บอกว่าคุณโฮมเนี่ยฝังใจมาถึงทุกวันนี้จำและปฏิบัติมาโดยตลอดมีไหมฮะ
ก็คุณแม่จะบอกเสมอว่าทำอะไรอ่ะทำสิ่งที่ชอบแล้วทำให้สุดๆไปเลย
ครับผม
เพราะว่าสิ่งที่เราชอบยังไงมันก็ไม่ผิดเพราะว่าคุณแม่เชื่อว่าลูกอ่ะไม่เลือกทางที่ไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
ก็ช่วงนี้คุณแม่เขาก็จะทำงานหนักเนาะก็ตามที่พวกเราจะได้เห็นว่า
ครับ
ป้ายเนี่ยเต็มเมืองไปหมดเลย
ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยคุณแม่ช่วงนี้คุณแม่เขาจะทำงานค่อนข้างเยอะ
ครับ
ออกสังคมเยอะทำงานจิตอาสาเยอะก็เลยอยากจะบอกคุณแม่ว่าให้พักผ่อนนิดนึงเห็นว่าตื่นตั้งแต่ตี
ครับ
5ค่ะถ้าตี 5กลับเข้าบ้านมานี่4-5
อืม
ทุ่ม
ครับ
อย่างเราเนี่ยทำงานหนักแล้วแต่เราหลับไปแล้วคุณแม่ยังไม่กลับเลย
อืม ครับผม
เพราะว่าต้องเดินทางซึ่งเป็นระยะเวลาเดินทางที่มันไกล
ครับ
มันไกลหลายที่หลายทางด้วย
ไงใช่ใช่
นะฮะ
วันหนึ่งไป3 อำเภออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหนื่อยกว่าพวกเราอีกหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องขอฝากชมคุณแม่ด้วยนะครับว่าคุณแม่สวยขึ้นทุกวันเลยครับ
ใช่
ใช่แล้วครับ
เอ้ยคุณแม่สวยอุ้ยก็ต้องสวยสิ
นี่ไงล่ะตรงนี้เมื่อกี้นี้
สวยทั้งครอบครัว หล่อทั้งครอบครัว
ได้ยินน้องโฮมพูดถึงเรื่องราวของคุณแม่
ครับ
ค่ะ
ทำกับข้าวทำอาหารให้ทาน
ใช่
มีเมนูโปรดไหมครับที่เป็นฝีมือของคุณแม่
แม่ทำเก่งมากหลายอย่างมากถ้าเด็ดสุดๆเด็ดสุดๆเนี่ยน้ำเงี้ยว
นะฮะที่แบบโปรดสุดๆ น้ำเงี้ยวเลย
น้ำเงี้ยวเลยทีเดียว
โอ้โหนี่แสดงว่าโตมากับน้ำเงี้ยวว่าอย่างนั้น
ใช่โตมาด้วยเส้นเลยทีเดียว
ไอ้ยา
นักสู้พันน้ำเงี้ยวครับ
ถูกต้องเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดจั่วหัวมาขนาดนี้แล้วเมนูโปรดนะครับและนี่สาวสวยขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเขาจะต้องมีเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก
ครับ อ่าฮะ ครับ มีอยู่แล้วผมว่ามีอยู่แล้วดูจาก
<laughs> ปกติเคยทำอาหารไหมครับ
เหรอ โอ้ยเด็ดสุดก็ไข่เจียวแล้วค่ะ
อ้าวเด็ดสุดก็ไข่เจียวไม่รู้เลยครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่น้องโฮมเนี่ยนะครับจะต้องมาลุยภารกิจกับเรานะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของน้ำเงี้ยว
ใช่ ค่ะ
เอาแล้วน้ำเงี้ยว
เคยทานมาแล้วตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ่า
คุณแม่เป็นเมนูโปรดด้วย
ครับ
วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะส่งนะครับน้องโฮมเนี่ยนะฮะ
อืม
ไปทำน้ำเงี้ยวครับจะให้น้องโฮมเนี่ยนะครับไปทำน้ำเงี้ยวเลี้ยงเด็กนะครับ
ที่โรงเรียนบ้านเชียงเคียน
ถูกต้องนะครับเป็นเด็กตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 นะครับจำนวน100 คนด้วยกัน
100 คน
เป็นไงฮะภารกิจของเราครับสู้ไม่สู้ฮะ
ไหวหรือเปล่า
โอ้
เคยทำมาก่อนไหมครับน้ำเงี้ยว
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ครับในเมื่อเรามามอบภารกิจให้กับน้องโฮมแล้วนะครับสู้ไม่สู้
ครับ
สู้
มาต้องไฟต่ออย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะส่งน้องโฮมเนี่ย
ไปศึกษา
ไปศึกษาก่อนไปเรียนวิทยายุทธก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับติดตามได้ในช่วงนี้กับภารกิจกวางโกออนเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้รู้จักกับสาวสวยคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วิทยายุทธ สาวที่สวยที่สุดนะครับในจังหวัดเชียงรายในตอนนี้เลย
เยี่ยม
ขอบคุณมาก
สโมสร
มาก
เลยสุดยอด
ของเรานะครับ
ๆตอนนี้ครับกับการที่เราจะไปปฏิบัติภารกิจกัน
ก่อนอื่นนะครับเราต้องเรียนรู้วิทยายุทธหรือการทำน้ำเงี้ยวก่อนครับ
ครับ มันไม่ได้แบบว่ามาทำกันง่ายๆไก่กาแบบนี้
พี่โจทำได้ไหมครับ
ไม่ได้
การโน้ก็ทำไม่ได้ครับ
เอาว่าถามก่อนดีกว่าว่าในใจที่น้องโฮมคิดว่าการทำน้ำเงี้ยวเนี่ยมันจะมีขั้นตอนวุ่นวายยุ่งยากขนาดไหน
ครับ
มันน่าจะยุ่งยากนะพี่แต่ละอย่างที่มันส่วนผสมอยู่ในนั้นเยอะมากเยอะ
เยอะ มากๆ
มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นครับเราสองคนก็ไม่รู้นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราเชิญกูรูครับเรื่องราวเกี่ยวกับการทำน้ำเงี้ยวเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าพี
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีป้าพีด้วยครับมารู้จักกับป้าพีกันหน่อยดีกว่าครับป้าพีอยู่ในวงการน้ำเงี้ยวนี่มานานยังฮะ
ครับ กี่ปีครับประมาณ
โอ้ย10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีเป็นอย่างน้อย
ครับ
นะครับก็ถือว่าเชี่ยวชาญในการทำน้ำเงี้ยวมากเดี๋ยววันนี้ผมมีลูกศิษย์มอบให้กับป้าพี1คน
ครับ
นะครับต้องให้น้องโฮมฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะปล่อยให้2คนคุยกัน
ครับ
นะครับอยากรู้อะไรเอาข้อมูลเอาความรู้มาให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปลุยในสนามจริงกัน
ค่ะ เอามาหมดเลย โอเค
ตอนนี้เชิญครับ
โอเคค่ะว่าพีน้องผมอยากถามว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
มีน้ำพริก มีกระดูก มี
หมูสับ
มะเขือเทศ
เจ้า
มีดอกงิ้ว มีเลือดนะคะ
ค่ะ
เราทำขั้นแรกแล้วก็ผัดหมูลงไป กับน้ำพริก
อือหือ
ให้มันหอม
ค่ะ
แล้วต้มน้ำกระดูกไว้ ต้มไว้
ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้เคี่ยวกระดูกน้ำกระดูกให้มันหวาน
ชั่วโมงเนาะ ค่ะ
แล้วก็ผัดเอาลงหม้อที่มันเดือดแล้วที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
ใส่ดอกงิ้วใส่มะเขือเทศ
ค่ะ
ปรุงรสตามเราชอบ
ค่ะ ค่ะ
เลือดไก่เลือดอะไรเลือดหมูก็ได้
อื มแล้วเรากินกับเส้นขนมเส้นเนาะเขาเรียกขนมเส้น
ค่ะ ขนมเส้นทางเหนือเขาเรียกว่าขนมเส้น
เส้นก๋วยเตี๋ยวได้ไหมคะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เส้นหมี่ก็ได้
โอเค ค่ะ อือหือค่ะแล้วมีสูตรลับหรือว่าอะไรหรือเปล่าที่ทำให้น้ำซุปมันกลมกล่อมขึ้นมีสูตรไหมคะ
มี
เดี๋ยวเราบอกกันสองคนไหมเราบอกกันสองคนไหมโอเคค่ะ
เราต้อง <laughs> เราต้องเคี่ยวกระดูกหมูให้นานๆได้
อื มนานๆเลยเนาะเกินครึ่งชั่วโมงได้ใช่ไหมคะ โอเค
เคี่ยวทั้งวันก็ได้นะเคี่ยวนานๆก็อร่อย
ค่ะ กินทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวอืมค่ะค่ะ
มีเครื่องเคียงก็มีต้นหอมมีถั่วงอกมีอะไรที่เราชอบ ใส่ได้
อื
กะหล่ำปีก็ใส่ได้
มค่ะเครื่องเคียงก็มีเท่านี้เนาะ
ค่ะเครื่องเคียง
แล้ววิธีการทำเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างนอกจากผัดใช่ไหมผัดหมูกับพริกนะคะ
ค่ะ ผัดหมูกับพริก
อืม
มะเขือเทศอะไรก็ผัดก็ได้
ผัดด้วยก็ได้
เราผัดให้เข้ากันเลย
มันไม่เละเหรอคะป้า
ไม่เละ
อืม
นานเท่าไหร่อร่อยเท่านั้น
โอเคค่ะ
หลังจากที่ปล่อยให้ทั้งท่านอาจารย์และก็ลูกศิษย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ถ่ายทอดความรู้วิทยายุทธ
ในการทำน้ำเงี้ยวแบบว่าสุดลับเฉพาะเลยนะครับ
ถูกต้องครับเป็นไงครับน้องโฮมครับคิดว่ายากง่ายยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดูส่วนผสมเยอะมากเขาบอกว่าเยอะมากแต่ว่าได้สูตรลับมาแล้วดังนั้นเดี๋ยว
ครับผม ครับ
ต้องทดลองดู
ต้องทดลองดูจำได้แน่นอนนะทวนก่อนทวนก่อนไหมทวนก่อนไหมทวนก่อนไหม
ครับ มีอะไรบ้าง
เฮ้ยอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อข้าวของที่ตลาดกันก่อน
โอเค
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่สนามจริง
ได้
จำให้ได้นะครับเดี๋ยวจะไปปล่อยที่ตลาดคนเดียวเลยนะฮะ
จะพยายาม จริงเหรอ
จริง
ต้องไปช็อปเองเลยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เอาละต้องติดตามให้ดีนะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องโฮมจะไปช้อปปิ้งแล้วทำน้ำเงี้ยวเนี่ยได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ
โอเค ค่ะ
ไปครับ
ไป
ออกไปออกไปนี่คือ
ปรบมือต้อนรับคุณแม่สลักจิตนะครับผม
เคี่ยวไป แล้วเราก็มาชิมทีหลังว่า
น่าดูกินแบบซูซ่าซูซ่ามากเลยอะ
3 2มาเลย
Baby, put your body on me. I'm gonna tell you how it's gonna be. You are gonna say you wanna kiss me, spend the night with me. Oh baby, put your bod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 y, body on me. Baby, put your body on me. I'm gonna tell you how it's gonna be. You are gonna say you wanna kiss me, spend the night with me. Oh baby, put your bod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 y, body on me. Spend the night with me. Oh baby, put your bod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 y, body on me.
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เจอกันในช่วง Sexy Tip เทคนิคชิคๆในการเล่นฟุตบอลค่ะ ในสัปดาห์นี้มายจะมาแนะนำเทคนิคการทุ่มฟุตบอล การทุ่มลูกฟุตบอลแบ่งเป็น2ลักษณะ 1. การทุ่มลูกฟุตบอลแบบยืนเท้าคู่ มือทั้งสองจับลูกยกขึ้นเหนือศีรษะ ตามองที่เป้าหมาย ปล่อยบอลพุ่งไปข้างหน้าจากมือทั้งสองข้าง 2. การทุ่มลูกฟุตบอลแบบเท้านำเท้าตาม ให้เท้าข้างใดข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า ส่วนเท้าอีกข้างอยู่ด้านหลัง ส่วนการทุ่มเหมือนกันกับแบบที่1 แล้วพบกับไมค์ได้ใหม่ในเดือนต่อๆไปค่ะ
ดูแล้วมันก็ชื่นใจครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นานๆทีเนี่ยนะครับเราจะมีแขกรับเชิญนะครับตั้งแต่ซีซั่นที่1จนถึงซีซั่นที่2แขกรับเชิญเป็นผู้หญิง
น่ารักอีกแล้วอ่ะ
ถูกต้องนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับกับน้องโฮมหรือว่าคุณโฮมนะครับน่ารักมากๆนะครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นการแจกโจทย์นะครับในการปฏิบัติภารกิจกว่างโกออนนะครับภารกิจซ่าท้าใจกว่างนะฮะใครที่ชื่นชอบนะครับในการทานน้ำเงี้ยว
ปิยรัตน์ ปิยะไพรัชนะครับ ใจกว่าง ครับ
นะครับเดี๋ยวคุณจะได้รู้แน่นอนนะครับในสัปดาห์หน้าว่าเคล็ดลับในการทำน้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายเนี่ยที่มันมีดอกงิ้วมีเลือดมีมะเขือส้มแบบนี้
ครับ มีกระดูกอ่อนมีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันนะฮะแล้วก็ที่เชียงรายเนี่ยขึ้นชื่อว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยอร่อยที่สุดนะครับในประเทศไทย
ครับ โอ้โหพูดถึงตอนนี้แล้วก็หิวนะฮะติดตามได้ครับสัปดาห์หน้าดูซิว่าคุณโฮมเนี่ยนะครับจะสามารถผ่านภารกิจนี้ไปได้หรือเปล่า
ครับ ภารกิจซ่าท้าใจกว่ากับการทำน้ำเงี้ยวนะครับ
น้องๆ100 คน
ครับกับ
ที่โรงเรียน
บ้านเชียงเคียนนะครับ
ถูกต้องนะครับรอเขาอยู่ต้องติดตามสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยหมดเวลาเราสองคนแล้วครับ
ครับ ถูกต้องนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะฮะ
ขอบคุณด้วยนะฮะกับลีโอนะฮะแล้วก็ปตท.ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับกับสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้รวมถึงเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดเชียงรายครับผม
และขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะติดตามรายการเชียงรายยูไนเต็ด TV ปี 2 ครับ
อย่าลืมนะครับใครที่คิดท่าออกแล้วกับคอนเซปต์ใหม่ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในปีนี้กับ
กับ We Go Together
We Grow Together เราก็ยังคิดไม่ออกครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
คิดมาหลายสัปดาห์ต่อหลายสัปดาห์แล้ว
อ่าฮะ
จะเอาแขนไว้ข้างหลังแล้วกระตุกเฉพาะหัวไหล่ We Grow Together
ครับ คนที่หัวสบ้าหัวไหล่ไม่ดีผมว่าทำไม่ได้พี่
ถูกต้องหรือบางคนเนี่ยนะครับบอกว่า We Go Together
อ่าฮะ
ให้กระดิกเฉพาะแบบว่าเต้านมด้านซ้าย We Grow Together มัน
เป็นไหมพี่ มาเป็นเกาหลีบี้สุกิจเลย
ลำบากไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากโพสต์ไว้ด้วยนะครับใน Facebook ของเรานะครับสัปดาห์หน้าเจอกันวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ อ่าฮะ สวัสดีครับ
พริกใช่ไหมเอามะเขือส้มค่ะเอาผัดหนึ่งเจ้า อุ้ยแม่ตกนั่น เอาผัดเนี่ยค่ะ
น้องโฮมกำลังทำอะไรอยู่
ค่ะตอนนี้ก็ผัดพริกก่อนเลยนะคะกลิ่นนี้แบบสุดยอดมาก มันจะกระเด็นใส่หนูไหม
ใกล้จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหรอครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วครับโอ้โห
เราต้องมาดูสายตาเด็กนะคะ เด็กพวกนี้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่โกหกน้ำเงี้ยวอร่อยไหมลูก เสียงดังๆหน่อย
กี่จานแล้วกี่จานแล้วจานแล้วกี่จานแล้ว 10 จาน 10 จานน้องโฮมจะทำภารกิจผ่านหรือไม่ผ่านครับ
กติกาของเราเป็นยังไงครับในการตัดสิน
ก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ที่กลางบริเวณสนามฟุตบอลนะครับ
โยกไป ช้างช้างช้าง
เม็ดเล่
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะตัวไม่เบาจมูกยาวๆหรือว่า
แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยน้องโฮมคิดว่าจะทำน้ำเงี้ยวให้คุณแม่หรือว่าท่านประธานหรือใครทานอะไรยังไงไหมครับ
อาจจะเปิดขายกันได้เลยนะคะพี่
เอา
ได้เปล่า นี่คุณครูให้ทำเหรอคะ อ๋อครูสอนหรือยังเนี่ย อ่านหนังสือทีละปอค่ะสวัสดีค่ะ เข้าไปได้ก่อน อ่านอะไรอยู่คะ ทำอะไร คณิตศาสตร์
Cash back, just give me six strings and a half stack, and you can keep the cars, leave the garage, and all that. It's all I need is the keys and guitars, and guess what? In 30 seconds I'm leaving a month. Guess I'm leaving the class. It's undebatable.